มันหลุดไปตัวนึงมาแล้ว เดี๋ยวเขาแม่ครูมาพอดีเลย เดี๋ยวเราเก็บข้างล่างอีกสองหลังฮะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ยนี่นี่นี่โอ้ย บัลเลอร์เลย บัลเลอร์บัลเลอร์นี่ผมโอ้เฮ้ยติดยังไงอ่ะ อ๋อมันติดจากฝั่งนู้นมาแล้วมันโดนดิ้นมาโดนฝั่งนี้เขาอีก สองกลับ เนี่ย มันหลุดจากฝั่งนี้มาครับผมแล้วดิ้นมาฝั่งนี้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะโดนทีเดียวสองกลับเลยเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมและสวัสดีผู้รับชมนะ วันนี้ผมมาดักหนูครับผม <laughs> คือว่าผมไม่ได้ดักหนูมานานแล้ววันนี้ก็เลยอยากมาดักหนูครับผมผมก็เลยพามาดักด้วยกันนะ วันนี้ผมมาลงสักประมาณสัก สิบฝลัง สิบเท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมไม่ได้นับอะผมเอากับเหล็กมาลงนะฮะนี่ฮะนี่ครับผมนี่ฮะอุ้ย <laughs> ลื่น นี่ครับผม ผมดูมาประมาณสักฝั่งนู้นสอง ฝั่งนี้ อีกหลังนึงเป็นสาม สามหลังแล้วนะเดี๋ยวเราไปรู้ลุ้นหลังหน้าครับผม ผมว่ากับมันหาย <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเลย หลังนี้ครับผมมาตากล้องขึ้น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  นี่ครับผมขึ้นมา นี่ครับผม ผมดักไว้นี่นะครับผมนี่ฮะ กับผมหายไปแล้วครับผมเห็นแต่เชือกครับผมนี่ฮะเชือกนูนนูนครับผมเอา มีตัวมีตัวตัวสวยครับผมนี่ครับนี่ครับเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย อ่า นี่ครับนี่ครับนี่ครับ สวยไหมฮะอ่า แต้มแรกแต้มแรก <laughs> เอามีแต้มมีแต้มอยู่ครับ โอ้ผมพอดีวันนี้ผมมานี่ครับผมผมผมก็เลยแวะๆมาดูแล้วผมว่าว่าว่ามันจะมีพอมีตัวโอ้โหตัวยังอุ่นอยู่เลยก็ อย่างนี้มีตัวมีตัว
เพิ่งโดน
เพิ่งโดนเพิ่งโดน ตัวยังนิ่มเลยนะฮะนี่ฮะ เอา นี่ครับผมโอ้ สวยสวยสวยเลยครับนี่ฮะ นี่ผมนี่ผม อ่าตัวประมาณครึ่งโลเลยครับนี่ฮะ อ่ะ สวยงามสวยงาม มีแต้มมีแต้มผม นี่ฮะ โหทางอย่างเลี่ยมเลยครับผมไม่มีตัวได้ยังไงครับผม ผมมาดูเมื่อตอนเย็นเมื่อตอนก็มาเย็นแล้วฮะผมมาดูสักประมาณสักตอนสักประมาณสักสองโมงเย็นนะครับผม ก็ผมพอพอผมมาดูแล้วผมผมก็เลย มาดักฮะ โอ้ก่อนมาดักครับผม ฝนตกครับผม แต่อย่างดีนะผม ตรงนี้ไม่มีฝนเลยนะ <laughs> แต่ที่บ้านผมนี่ฝนตกอย่างแรงเลยครับผม อ่ะเดี๋ยว แต้มแรกของเรานะเดี๋ยวเราดูกันไปด้วยกันเลยนะฮะ หลังจากที่ว่าผมไปทงปลาแล้วก็คือว่าอืม พอดีช่วงนี้สงกรานต์พอดีครับผมก็เลยว่าเดี๋ยว ลองดูฮะ หาหนูไปย่างสักหน่อยฮะ <laughs> อยากกินนะผม อ่ะนี่ครับได้แล้วได้แล้ว ถ้าจุดให้มันหอมๆสักหน่อยฮะแล้วเราก็ เราก็ตั้งโอ้ยนั่นน่ะเกือบไปแล้วผม <laughs> กับผมตั้งหมิ่นมากฮะคือโดนหน่อยนึงไม่ได้แล้วนั่นนี่
แต่กล้องสะดุ้ง
<laughs> นี่ครับผมกลับกลับมันต้องเป็นหมิ่นนะถ้าโดนนี่คือดีดเลยครับผมเนี่ย อย่างเงี้ยฮะมันถึงมันมันถึงจะดีฮะเนี่ย แต่ก็เราก็ต้องระวังมือครับผมเนี่ย นี่ครับผม วางละอย่างนี้ละ อ่ะโอเคผมเรียบร้อย หนึ่งแต้มผ่านไปครับผมนี่ครับอืมแต้มสวยแต้มสวยนี่ฮะ อ่านี่ครับนี่ครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อไปฮะ เฮ้เมื่อกี้นี่ผมมาเจอเหลือมตัวเลยฮะ <laughs> ถ้าเราอ่ะไปไปลงลงลงนะลงล่างนะ
แต่ตะกล้องจะขึ้นมา
เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะหลังนี้ก็ยังไม่โดนนะฮะ มันผมดักไว้ใกล้ๆกันนะฮะเกาะนี้เกาะเดียวเลยนะผมนี่ฮะผมดักไว้ใกล้ๆเลยฮะ ผมกล่าวว่าแถวๆนี้มันมัน รอยมันเยอะครับผม รอยลื่นไปหมดเลยอ่ะผมว่ามันไม่ได้มีตัวเดียวแล้วผมก็เลยดักไว้แบบถี่ๆเลยฮะ ยังไงไงก็ต้องมีตัวโดนนะครับผม ไม่โดนหลังหลังนี้ก็ต้องโดนสักหลังนึงอ่ะ อ่ะนี่ครับผมผมเดี๋ยวผมวางเอาไว้เงี้ยอ่ะไปครับผมมา อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันฮะ มีตัวมีตัวนะฮะ นี่ครับผมดูทางเขาเนี่ยนี่ครับนี่นี่เลยฮะดูทาง ทางเป็นอย่างนี้เลยครับผมคู่เยอะมาก ทางลื่นไปหมดเลยฮะ มันต้องมีครับผม เดี๋ยวผมพาดูฮะเดี๋ยวผมพาดูผมดักไว้ตรงไหนบ้างผมก็จำไม่ได้นะผม <laughs> ผมก็ ดักก็ตามนี้นะ เออตรงไหนเอ่ย มาครับผม อยู่นี่หลังนึงฮะ นี่ครับผมดูทางผมนี่ฮะดูทางนะฮะทางอย่างเลี่ยมเลยนะครับผม ตัวเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่น่าจะมีตัวเดียวแล้วฮะหนูฮะ ทางลื่นขนาดนี้นี่ไม่มีตัวเดียวแน่ๆครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวผมดักไว้ฮะ รูหลายรูเลยฮะ เพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวพอดีครับผมพอเขาเกี่ยวข้าวแล้ว หนูก็แบบว่าก็จะมารวมๆครับผมเนี่ย ก็จะมารวมอยู่ที่ที่เดียวกันเนี่ย โอเค ไปครับนี่ฮะผมดักไว้ใกล้ๆกันหมดนะฮะ นี่ก็ยังไม่โดนผมนะเดี๋ยวลงมา <coughs> อ่า จุดกันฮะอย่างน้อยก็มีแล้วผมวันนี้หนึ่งแต้มแล้วฮะ อย่างน้อยหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเดี๋ยวเรามาลุ้นเช้ากันอีกครับผม ดูรูครับผมนี่ฮะ รูเขาจะแบบว่าเนี่ยฮะเขาจะไม่ขุดใหม่นะผมนี่ฮะ ทางเลี่ยมเลยนะเนี่ยฮะมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีทางนะฮะ นี่ครับผม ทางเลี่ยมเลย อ่ะ ไปครับผม เราปล่อยไว้อย่างเงี้ย เรามาดู หลังต่อไป ผมดักไว้ตรงไหนบ้างไม่รู้ผมจำไม่ได้นะเนี่ย มีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวผมดูดูนะ ผมเองตัวผมเองผมก็จำไม่ได้ด้วย สงสัยจะหมดครับผม อืมเหยียบกลับตัวเองเงี้ย เดี๋ยวไปลงล่างครับผมที่นี่มามาครับมา ผมไม่ได้ผูกหมายด้วยฮะ ผมก็ว่าผมดักไม่เยอะฮะผมก็เลยไม่ได้ผูกหมาย มาผมขึ้นทางนี้ อ่ะลงนี้ น้ำมันแห้งครับผมมาฮะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่สองหลังลุ้นนะครับผมมีโดนไม่โดนฮะ หลังเอ้าหลังนู้นโดนหลังนี้ไม่โดนแต่หลังนี้กระเด็นเอ้า นี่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 ครับผมโอ้ยบัลเลอร์บัลเลอร์บัลเลอร์ <laughs> บัลเลอร์เลยบัลเลอร์เลย เอ้า นี่ เอาละเอาละ นี่ครับผมโอ้ยนี่ครับผม บอกแล้วมันไม่มีตัวเดียว เอาละ ฮะ สองแต้มสองแต้ม ดูครับผมดูครับผม อ่า โอ้โหสองแต้มแล้วมีหนูย่างแล้วครับ <laughs> มีหนูย่างแล้วมีหนูย่างแล้วผมนี่ฮะ นี่นะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นกลับให้ดูนะ เผื่อเผื่อจะมีคนที่ว่านี่เนี่ยปากรูอย่างเงี้ยผมนี่ฮะนี่นี่ครับผมนี่ฮะ <laughs> ปากรูนู่นก็ปากรูนู่นก็รูนะครับผมเนี่ยนู่นนะ นะครับ รูทั้งนั้นเลยครับผม ออกมาผมผมเลยดักไว้เยอะครับผมเพราะผมเอากลับมาเยอะ แต่ที่ดักมีอยู่แค่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวยังมีตรงนู้นอีกสามหลังฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะสามหลังนู้น ผมไม่แน่ใจว่าจะมีมั้ยหรอนะแต่ตรงนี้ผมมั่นใจว่ามีแน่นอนนะเพราะว่าทางนี่ เลี่ยมไปหมดเลยฮะมันจะไม่มีตัวได้ยังไงอย่างน้อยก็ต้องมีสักตัวนึงฮะยังไงยังไงก็ต้องมี กลางคืนไม่โดนเช้าก็ต้องโดนกันบ้างนะ นี่ครับผมขี้ใต้นะผมจะจุดอย่างนี้แล้วนะผมเนี่ยให้มันหอมนะ พอจุดอย่างนี้แล้วก็ปล่อยฮะนี่ครับแล้วผมก็ตั้งกลับให้หมิ่นฮะโอ้โหเนี่ยเนี่ยโอ้โหแต่ ต้องระวังนะ มือระเบิดนะผมเนี่ย
ก็ไม่เข้าใกล้เพราะกลัวมันลั่น <chuckles>
อ่าอันนี้ครับผมอ่ะ ก็ปล่อยไว้งี้นะ เดี๋ยวอีกหลังนะ ตากล้องถือถือถือมันหน่อย อ่า นี่ก็รูรูทั้งนั้นเลยครับผมเนี่ยสองตัวนี่ ได้โลครับผมเนี่ยฮะหนูเนี่ยได้โลแน่นอนนะผม พรุ่งนี้ผมจะย่างกินครับผมสงกรานต์พอดีครับผมผมพอดีผมได้หยุดงานฮะ
มีเสียงปลาด้วย
อ่าปลาเขาเยอะครับผม
ครบทุกอย่าง
อ่า อ่าเนี่ยฮะจุดให้มันหอมๆอย่างเงี้ยนะจุดให้มัน แล้วก็เป่าให้มันดับนะนี่ครับผมจะเรียกหนูได้ฮะอย่างเงี้ย
มีครบทุกอย่างอะอยากกินอะไรอยากกินหนูอยากกินปลาหาเลย
อ่า ไปไป <laughs> อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมพาไปถึงตรงหัวโป่งนะฮะยังมีสามหลังครับผมเดี๋ยวผมพาดูนะครับผมเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปสักแป๊บหนึ่งครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสามหลังฮะข้างหน้าครับผม เราลุ้นด้วยกันเลยนะ วันนี้เรามีแต้มกันแล้วนะฮะสองแต้มมาแล้วครับผมค่ำคืนนี้นะฮะ <laughs> ผมได้หนูไว้ย่างแล้วครับผมอ้าวได้มีกับข้าวพรุ่งนี้แล้ว นี่ครับผมเนี่ยผมเห็นมันขุดผมเห็นมันขุดรูแล้วผม แต่ผมไม่ได้ดักฝั่งนี้ผมดักอยู่ฝั่งนู้นครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันฮะ มีตัวไม่มีตัว มาครับผม ขึ้นขึ้นได้ไหม โอเค
ก่อนฉลาด
มามา ยังไม่โดนครับผมยังไม่มีตัวมาฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลุ้นเช้าฮะ ยังเหลืออีกสามหลังนะครับผม เมื่อกี้เออเมื่อเย็นนี้ผมมาแล้วผมมาจอดรถนี่ผมเห็นปลาช่อนแล้วกะว่าจะเอาเบ็ดมาด้วย กะว่าจะเอาเบ็ดมาปักสักสี่ห้าหลัง <laughs> ลืมครับผมไม่ได้เอามาไม่ได้ไม่ได้ฝนตกหรืออะไรนะ
ลืม
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยไว้ฮะอันนี้แลเหมือนเหลือแลเหมือนหนูท้องขาวถ้าถ้าเราไม่ใช่ถ้าไม่หนูท้องขาวก็หนูเล็กอันเนี้ย มีทางอยู่นะนี่ฮะ แต่ว่าจะจะจะเข้าที่ใต้ป่ะนะตรงนี้ก็ ช่วงที่ข้าวข้าวใหญ่นี่ผมว่ามีตัวมีรอยขุดแล้ว แต่อันนี้รอยขุดเก่าแล้วแต่ข้างบนผม ผมไม่แน่ใจว่า จะมีตัวหรือเปล่าผมผมดักทิ้งๆไว้ฮะ ยังไม่โดนครับผม เดี๋ยวผมจุดนะ ข้างในก็แลเหมือนกับว่า ก็แลเหมือนกับว่า มีตัวนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวแค่ไหนนะ <laughs> แลทางมันแลลื่นๆเนี่ย ผมก็เลยดักๆทิ้งๆไว้ฮะ แต่แลเหมือนเป็นทางเก่าครับผม หรือไม่งั้นก็หนูเล็กฮะ ผมก็เลยดักๆเอาปล่อยดักทิ้งๆไว้ อืมมาตรงนี้ตรงนี้ อย่าเลยอีกหลังมาครับ ค่อนข้างจะรกๆเนี่ย จะบอกว่ารกมันก็ไม่รกฮะท้องนาเขานี่ฮะ เขานี่แล้ว มาได้ไหมตากล้องจับลงมา โอเคยังเหลืออีกหลังฮะแถวๆนี้ฮะ อยู่ใกล้ๆนี้ฮะ ผมมาเดินหาได้แค่นี้ผมก็อ๋อยังอยู่ครับผม นี่ผมเดี๋ยวผมพาดูนะ เดี๋ยวเช้าเลยเรามาลุ้นเนี่ยนี่ครับผม เป็นรอยหนูเล็กครับผมนี่ฮะผมก็เลยดักๆทิ้งไว้ฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราสรุปหนู ค่ำคืนก่อนฮะ โหแต่ค่ำคืนนี้ ดักแค่ประมาณสักผมว่า เท่าไหร่ฝั่งนู้นเท่าไหร่ประมาณประมาณแปดหลังเหรอแปดหลังแน่ๆที่ดูอ่ะตรงนี้สามแปดสิบเอ็ดหลังอ่ะสิบเอ็ดหลังครับผมนี่ฮะ โอ้โหครับผมอ่าตัวสวยๆฮะตัวมันครึ่งโลเลยครับผมอ่าโอเคผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมและสวัสดีผู้รับชมนะ นี่ผมเช้ามาเก็บ มาเก็บกลับครับผม <laughs> แมคโครมาแล้วผมผมต้องรีบเก็บเดี๋ยวไม่ทันครับผมมาครับ <laughs> ไปไปลอกไหนครับเนี่ย ตรงนู้นเหรอ เขาลอกนู้นใช่ไหม <laughs> ไปไปรีบเก็บก่อนฮะ เดี๋ยวแมคโครเหยียบหมดครับผม เออเมื่อกี้นี่เจ้าของนาเขาบอกว่ามีโดรนอยู่ตัวนึงนะครับผม เออแถวๆเนี้ยเขาบอกว่ามีโดรนอยู่นะอ่า อ่าครับผม อันนี้ นอนเลยใช่ไหมใหญ่ไหม ตายเดี๋ยวโดนกลับเข้าไป <laughs> อ่าโดนโดนโดนแล้วผมมีโดนมีโดนมีโดน หลังนี้ อ่าครับผมครับผม <laughs> เดี๋ยวผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแต้มใหญ่ขนาดไหนฮะ เมื่อคืนนี้มาดูไปแล้วฮะสองตัวเมื่อคืนนี้ คืนนี้ได้ไปแล้วฮะสอง <laughs> โอ้ยอ่ะเนี่ย ไป เออ เนี่ย <laughs> ตรงนี้มีโดนไม่เอ่ยอันนี้ผมยังไม่โดนนะแล้วผมลงมาข้างล่างอะ เดี๋ยวย้อนนะ ยังเหลืออีก <laughs> เขาไปขุดตรงไหนก่อนเนี่ยหรือขุดตรงนี้ตรงนู้น อ๋อตรงนู้นเหรอ ใจเย็นนะเดี๋ยวผมตีพึ่งแป๊บนึงตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวผมขอตีพึ่งแป๊บนึง ตรงนั้นแหละตรงมุมเลยแหละตรงรถจอดพอดีเลยแหละ เฮ้ยไหนวะ เอ้า นี่ตรงนี้เนี่ยนี่ก็หลุดไปเนี่ย เนี่ยตากล้องเนี่ยหลุด หลุดไปเฉย โอ้ เอ้ย มันเก่งจัดนะผม มันหลุดไปตัวนึงมาแล้ว เดี๋ยวเขาแม่ครูมาพอดีเลย เดี๋ยวเราเก็บข้างล่างสองหลังฮะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ยนี่นี่นี่โอ้ย บัลเลอร์เลย บัลเลอร์บัลเลอร์นี่ผมโอ้เฮ้ยติดยังไงอ่ะ อ๋อมันติดจากฝั่งนู้นมาแล้วมันโดนดิ้นมาโดนฝั่งนี้เว้ย สองกลับ เนี่ย มันหลุดจากฝั่งนี้มาครับผมแล้วดิ้นมาฝั่งนี้ โอ้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะโดนทีเดียวสองกลับเลยเนี่ย โอ้ ไปเอาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอันนี้ผมเก็บก่อนโอ้ตายหาละ
คือมันได้กับแรกหลุด
โอ้ใหญ่ เออไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
กับสอง
กลับกลับแรกก็ไม่หลุดกลับสองก็ไม่หลุด
ไม่ใช่ไงกับแรกกับแรกคือหญ้าขาด
ไม่ใช่
กับกับแรกหญ้าขาดกับแล้วก็ไปโดน
ยาขาดแล้วมาวิ่งมาโดนเพราะว่ากลับมันอยู่ใกล้กันครับโอ้ โอ้ไม่เคยเห็นนะเนี่ยโดนโดนที โอ้ โดนสวยแท้โดนทีสองกลับเลยครับเดี๋ยวเราไปเอาผึ้งก่อนครับเดี๋ยวแม่โคเขาตีเดี๋ยวว่า เดี๋ยวแม่โคเขาทีครับ มาเลยมาเลยฮะ โอ้ เจ็ดโมงครึ่งแมคโครมาแล้วครับเนี่ยโอ้โหผมวันนี้ วันวันนี้ผมช้าหน่อยฮะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหมา มานี่นะ มาครับมาครับ แมคโครก็มาพอดีเลยครับผม เขาจะมาเกี่ยที่นาพอดีนะ เอาตั้งแต่ตรงไหนอ่ะทางนี้เลยเหรอ แม่พอดีเลยเนอะ เดี๋ยว
ไม่มิมเหรอ
ฮะมิมมิมมุมพอดีเลย ผมพอดีผมดักไว้นี้หลังหนึ่งสองหลังไม่รู้หายไปไหนหลังหนึ่งเดี๋ยวผมจะหาอยู่ อันนี้ก็หลังนะอันนี้ก็ไม่โดน
ข้ามข้ามมาฝั่งนี้เลย
ข้ามข้ามไหนข้ามนี้ใช่ไหม
เออข้ามมาเลยเจี้ยม ข้ามข้ามมาฝั่งนี้เลยเอามาโปะคณานี่เลย
ไม่รู้มันหายไปได้ยังไงก็ไม่รู้หาไม่เจอเลยอ่ะอ่ะ
เห็นข้าม
นั่นน่ะรังอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะ รังอยู่นี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีบเดี๋ยวผมขอนี่
ข้ามมาฝั่งนี้เลย เนี่ยมาคุยกันเนี่ยให้น้ำมันไหลกันเนี่ย น้ำมันที่ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะโอเคเดี๋ยวตากล้องไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไปยืนตรงนู้นก็ได้ไปนั่งนู้นเลย โอ้ กลับผมก็ยังไม่ได้หาเลย แต่ตากล้องเดี๋ยวเออนั่งนั่งนะ
เนี่ยมันจะลอกตั้งแต่ไปนี้
เออเหรอโอ้โหพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ไม่ไม่ทำตำหนิไว้นี่เอาขาวๆผูกไว้มันก็ง่าย
<laughs> โอ้ไฟเหรอ เราก็ยิ่งรีบ นี่นะ เราก็นั่งเลยนั่งเลย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตั้งเนี่ยไป ให้เขาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเจมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตั้งเนี่ยมันมีน้ำไงข้างบนอ่ะ ให้มันเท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 ไปนี่ไอ้เมื่อวานนี้เจ้ามาตกมั่งไอ้หัวล้อมันทำแบบไหนทำไม่สวยเลยไม่ไม่ไปช่วยเห็นหรอ โอ้ยแล้วเรา เอามาไว้นี่ต้องเราเราเดี๋ยวข้ามไปนู่นฝั่งนู้นเลย เวลาไปถึงนาเราหยุดแล้วข้ามไปฝั่งนู้นเลยแล้วก็แล้วไปฝั่งนู้นสูงขึ้นมา อันนี้ก็ ให้มัน
ว้าย
ให้มันใหญ่
ไม่มีอะไรเลย
ตั้งแต่เนี่ย
ไม่มีแล้ว <laughs> รังเก่า โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูหนูกันดีกว่าโอ้มามาทางนี้มาทางนี้
เอาเนี่ย
หึ มา
ขอไปก่อน
มาฮะไหนมีดมา นี่เรื่องเลยมาเดี๋ยวเรามาทางนี้กัน ตากล้องเดินมาเลย เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย รังเก่าวะเดี๋ยวเรามาหา ผม <coughs> กับผมมันหาย ไม่รู้มันหายไปได้ยังไงหมาหรือเปล่า ไอ้ชุดพวกนี้หรือเปล่า ฮะ ผมดักไว้สองผมดักไว้ ผมดักไว้สองสองหลังนะ <coughs> ผมดักไว้นี่หลังหนึ่ง หายครับผม รีบเลย เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปว่าแล้วเดี๋ยวผมแล้วเดี๋ยว ผมถ่ายให้รับชมอีกทีฮะ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสามหลังอะ โอ้ รีบเก็บเพราะผมไม่ทันแมคโครผมเกือบไม่ทัน หาก็หาไม่เจอครับผมไม่รู้ว่าไปทางไหนนะ โอ้ยหาย สรุปแล้วหายครับผม ไม่เจอครับผม พึ่งก็พึ่งก็ไม่ได้ครับผม อีกร่างนึงก็หาย อ่ะ ไปฮะ พึ่งก็ไม่ได้เอาอย่างน้อยก็เช้าก็ยังมีหนึ่งแต้มฮะโอ้ย ไม่รู้ว่าหนูมันลากไปหรือว่า หรือว่าหมานะครับผม เหลือสองหลังฮะเดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะเป็นไงเอ่ยยังอยู่เหมือนเดิม อยู่ผูกเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ผูกไว้ดีด้วยครับเมื่อวานเนี้ย อืมผมกล่าวว่ามันโล่งๆนี้มันจะไปไหนได้ไหม ประมาทเองไปหน่อยฮะ อืมเซ็งเลยเซ็งเลย มาฮะไหนเหลืออีกหลังนึง หลังโน้น อยู่ไหมนะแล้วมัน แล้วเหมือนจะอยู่ไหมเอ่ย หรืออยู่ อยู่ครับผมนะ เดี๋ยวสรุปหนูเลยเดี๋ยวมันจะช้าวันนี้มาเสียเวลาตีผึ้งกันแล้วครับผมเนี่ยอ่ะวันนี้โอ้โหแต่ตัว ตัวนี้นี่โอ้โหได้โชคสองชั้นครับผม <laughs> โดนหนีบสอง สองกลับเลยครับผมเสร็จ โอ้โหใหญ่จริงๆครับผมนี่ฮะโอ้โหหนูตัวนี้ โอ้ใหญ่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 ครับผมนี่ก็ครึ่งโลฝาแล้วผมอ่าครับผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่องยูทูบช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆแล้วครับสวัสดีครับผม